ตายซะอย่างเต็ด เจ้ามันก็แค่เด็กกระโปรงที่ไม่อาจมาสู้กับข้า อ่าจากดูจากเชิงแล้วมันมีออน ซึ่ง
ออนคอนคูลเลอร์
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ฉันไม่มีหน้าที่ไปฆ่าออน เพราะฉะนั้นฉันจะเล่นสาย damage ไม่เล่นสายเจาะเกาะ หรือฆ่าแท้ง
ออกเกาะไฟแล้ว
ดังนั้นฉันจะเล่น damage แล้วค่อยว่ากันในการฆ่า อ่าไอตัวนั่นแหละ เฮ้ยมันเอาคอกูเลอร์มาด้วยว่าแมน
เออ
<laughs> ที่จะใส่ไปวะ
นี่ไง <laughs> โดนแม่งกดแล้วเนี่ย ต้องเกาะไฟจริง
อืมอืมอืม โอ้ยรอดด้วยโอ้โหไม่กอด โอ้ยแมนเลือดกูเหลือสิบกว่า โอ้ โอ้ย ปั่นเงินหนึ่งที
กูก็เหลือสิบกว่าเหมือนกันเพื่อนดูเลือดกูสิ สามสิบหกด้วย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่ในใจกูคิดนะกูตายแล้วกูตายแล้วแหละ เก็บศพกูได้เลยเพื่อน อ้าว ใช่
เนี่ยตายแล้วมันพ่นไฟใส่หน้ากู
เจ็บไปเลยเจ็บไปเลย เจ็บไปเลย บอกแล้วเนี่ยแหละคือพลังของเด็กขี้เกียจเล่น เด็กขี้เกียจฟาร์มดีกว่า
กูต้องออกกรอบไฟแล้วก็โดนรันชิวอะ <laughs> พร้อมกับขวดเลือดอันนี้ <laughs> ทำให้มันยืนเลนได้บ้าง
เจ้าน่ะมันก็แค่เด็กกระโปรง ที่ลิอาจมาสู้กับความขี้เกียจของข้า
ความขี้เกียจของมึงนี่มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เอ็กโคไปรับมันหน่อยสิ
ฉันกำลังจะไปนะเพื่อนเอ็กโค ฉันกำลังไป ใช่แล้วฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมฉันจึงเดินอ้อม
ถ้ากูเอาแก๊ปมาเดี๋ยวคงสู้อ่อนได้แล้วแหละแต่กูเอาไอ้นี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายซะอย่างเต็ด เจ้ามันก็แค่เด็กกระโปรงที่ไม่อาจมาสู้กับข้า ตายซะแล้วไป
อันติไหมนนท์ อ๋อ
กบหลบหลบอย่างเร็ว เยี่ยวตัวหลบไม่มีไม่มี เกือบโดนตันแล้วสิ
ว่าจะว่าจะแฟดแฟดไปท่าหนึ่งไงแล้วค่อยอันติ
ไม่มีไม่มีกูใช้ค่า solo queue เซตไปละ เซตมันห้าวมาสู้พลังขี้เกียจของกูเพื่อน
สุดยอดเลย
นี่ นี่คือหนึ่งในตัว main ความของกูนะอ๋อไอ้เหี้ยลาคิดว่าหมดเลย
จบแล้ว
จบแล้วไอ้เหี้ยตัว main
พอพูดปุ๊บแม่งแม่งไม่น่าเชื่อถือเลย
<laughs> จบแล้วตัว main กู เซ็ตเจ้าเอาไป
อยู่ดีๆก็ทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองเฉยเลย
รับไป เฮ้ย เซตมันแพ้คาแพ้มาซาฮาเหรอเนี่ยนี่มันมาซาฮาแบบพระเจ้านี่เนอะ
ขนาดนั้นเลยเลย
นั่นน่ะสิกูก็สถาปนาตัวเองเฉยเลย
ว่ากูก็เล่นมาซาฮาเก่งนะ อืม
เจ้า สามหาวนักที่จะมาฆ่าเพื่อนข้า รับไป แย่แล้ว ตายซะ หมด หมดแล้วชีวิตกู อันตีสวยๆ อันตีดีๆ
เอาเอาติดเอาก็กูมาช่วยแล้วไงเพื่อน
โอ้โห เริ่มเหลือนิดเดียวเริ่มค่อยๆลดเทียนิดเทียนิดเทียนิดแม่
จะทำไปคิดมากสิเพื่อนเรื่องแค่นี้เอง
โอ้โห
<laughs>
ไม่คิดว่าก็ได้เพื่อนถ้ามึงพูดขนาดนี้แล้ว
เออ มึงเสีย teleport กูก็เสีย teleport เพื่อนแค่ว่ากูมาทีหลังไงแล้วจังหวะมันได้ไง ตอนแรกก็ว่าจะแฟดไปแล้วแต่ว่า <tsk> เออเอ้าดูดพอดีเหรออ๋อขอบใจนะ
ดูดีเลย เอ้า
อ้าว ดีๆก็เจอมาตายี
โอ้ย
เจ้าคิดว่าถ้าเจ้าไม่ดูดมันจะรอดไหม
อ่าฉันว่าไม่น่ารอด
อืมก็ว่างั้นแหละ
ความมั่นใจมึงมาจากไหน แต่มึงก็สู้ความขี้เกียจเล่นของมาซาฮากูไม่ได้หรอก การเล่นมาซาฮาที่ดีนะครับ แล้วก็แค่ใช้ท่าหนึ่งไอ้ท่าสามกับท่าสอง
ครับ
ใส่คีปตัวแรกแล้วก็ตีสองที ก็ใช้ท่าหนึ่งแล้วก็ไปเดินแก๊ง แค่นี้คลิปกองของคุณก็จะหมดไป อย่างง่ายดาย ฉันอ่าฉัน ฉันมีแฟกจะอันตีให้ได้
เออกูโดนอีกแล้วอ่ะ
รับไป
มาบ่อยจังยี ว่างเหรอ
รับไป สวยงามเพื่อน ฉันบอกแล้วพลังแห่งความขี้เกียจของฉันก็ทำให้เลนของฉันเอา
ไอ้สัตว์กดออนได้อยู่ดีๆเหี้ยไอ้เหี้ยยีแม่งชอบโผล่หน้ามามึงเป็นโรค
ฉันได้บูด้วยแหละพง
ว่าง อืม
แมนไปอีกแล้ว แมนเอาไหมเอาไหมเอาหม่งเลยหม่งเลยหม่งเลยมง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 
มี อีกห้าวิ
เอาเหรอเมื่อกี้กูจะแฟกอันตีให้ก็ได้ไงแต่กูนึกว่ามีมงไง
เอ้ยเบื่อจริงๆเลย
<laughs> จริงๆเมื่อกี้กูสามารถ teleport ไปช่วยมึงได้นะ
มึงไม่มึงไม่บอกว่ามึงจะเทเพื่อน
ไอ้เหี้ย กูกำลังจะอาง้างปากพูดมึงก็เทมาหากูแล้วอ่ะบอกมัน บอกมัน เออ
มงรัดไม่ เอาล่ะยีกูแก้แค้นมึงได้แล้ว จากการที่มึงห้าวกับเพื่อน
เอา ฉันวิ่งอยู่ใจเย็น เอา
ไม่มีเทเลพอร์ต
ได้แล้วฉันโดนจุก รับไปพลังแห่งการกัดกร่อนพลังแห่งความขี้เกียจของกู แย่แล้วกูจะแตก อ้า โอ้ โอ้
ไม่แตก
โอ้ ช่างรุนแรงเหลือเกิน
ยีก็วิ่งมาบนมาหากูอีกรอบนึง
ไอเทมเพิ่มพลังใจของข้าจงมา ไม่ใจสูสติ้วเลย
เอาล่ะพุ่มพุ่มในตำนาน ใจเย็นไอ้หนุ่ม เหมือนมีคนเห็นกู
อ๋อแย่แล้ว ชิบหายแล้ว เอาไป
ตายไหมเนี่ย เออ อ้าว
เอาไป
เอาแตก
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วมันชัดดาวกูเพื่อนไอ้ยีมันเก็บแล้วหลังหมดเลยมันหายตัวรัวๆโอ้
จะเอามึงยี
ไอ้ยีมันฆ่ากูไปใจกูลด
คำพูดของกูเชื่อถือได้เสมอ
แย่แล้ว
นะครับ
ยีมันฆ่ากูอะพง ยีมัน ทรมานกูอะทรมานร่างกายอันน้อยนิดของกูอะ
อยากได้กูอยากได้บูมากเลยเพื่อน
กูตายแล้วเพื่อน ขนาดกูยังไม่ได้บูมจะได้บูได้ไงวะเพื่อน
ทำไมอ่ะพูด
เออมึงได้บู
<laughs>
เออมึงได้บูเพื่อน
แล้วทีนี้ซีวีก็แล้วเอ็กโคก็เดินพร้อมกับสมัย
อ่า โคค่อยๆเดินมาเดินมาเดินมา โอ้ยเฮีย โอ้
ตัดเห็นชัดๆเลยตั้งใจร้ายกู <laughs> ที่กูติ๊กเนี่ยคือเขาคิดว่ากูบอกให้เขาเอาใช่ไหมเขาเข้าใจผิดบอก <laughs> ไอ้สัตว์
เหลือเหรอไอ้เสร็จมาขนาดนั้น
แต่เขาได้อะ
มันเดินมาขนาดนั้นไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ เขาก็จะเอาให้ได้นะแต่เขาก็เอาไม่ได้หรอ อะไร
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว นี่เราจะไปฆ่ามันจริงๆเหรอ
ไปแล้วอะไร
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้หน้า มันเขินกูแน่เลยหน้ามันแดงเชียว
เอ้ย ไอ้เหี้ย
ตัวไหนอ่ะ
รับไป
อืม
เหี้ยแล้ว
บอกแล้วว่ากู
ฆ่ากูไม่ได้หรอก
เกมนี้ต้องเป็นของกูคนเดียว อ้าว
อุ้ย
สรุปมันไม่ตายแล้วนี่อ่ะอ้าว
ไอ้เหี้ย
มีหิวของจริงเขาไปนู่นแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงวะ อุ้ย หายแล้วกูไม่ได้ assist เอา เอา ไอ้เหี้ยขี้เกียจเล่นแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากูไม่ได้อยากได้ kill นะเพื่อน ฉันกำลังไป
ไม่มีใครแย่งขโมยความเร็วการเคลื่อนที่กูได้หรอกกูวิ่งไวสุดแล้ว
เอาแอด โอ้
โอ้ โอ้ออนตัวนั้นน่ะ มันมาแล้วเพื่อน
โอ้
ทีวีนี้ก็ได้คิวเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์ มันแปลกๆแล้วอ่ะไอ้สัตว์ กูขี้เกียจเล่นก็จริงแต่กูก็อยากได้คิวนะเพื่อน กูซับไปสิบสามแล้วอ่ะ
ทีมไม่มีแท้งเลยนะ สิ่งนี้หรือเปล่าที่เจ้าต้องการน่ะ
ไอ้เหี้ย ทีมเรามีแท้ง
อ๋อก็ตอนแรกกูจะออกเวทอ่ะเขาไม่ให้ยอมให้กูออกอ่ะ อ้อป้อมบนของฉันเดินทางมาถึงนี่แล้วเหรอ
เอ้า
ถ้าดึงโดนมึงจะเข้าหรือไง
ซิวี่มันใช้ท่ากันเพื่อนไว้
คิดคิดอะไรดึงกูไป
อ่า เจ้าช่างกล้านะเกินมาดึงข้าน่ะ จะตายไปซะเจ้าเทส
เออ อ้าว อะ
เอ้ยกูได้ kill แล้วว่ะ kill ที่เจ็ดมาว่ะ
ยินดีด้วยนะ ในที่สุดเจ้าก็ได้เจ็ดคิวแล้ว
เวลหกอ่ะเพื่อน ไม่ว่ามันจะเก่งแค่ไหนมันก็สู้พลังแห่งความขี้เกียจของท่านมาซาฮาคิงคนนี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย ขอตีป้อมหน่อย อือ
เออ Come on baby อ้าว
ไม่โดน damage ปะ
นั่นน่ะสิ